อันนี้อ่าเราจะเช็คขั้ววิธีการเช็คนะครับ โดย อ่าวิธีการเช็คขั้วสายลำโพงว่าอยู่อ่า front อ่า front right หรือ front left นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าลำโพงหน้าซ้ายหรือขวาหรือ rear นะครับอ่า right ทั้ง left นะครับ ภาษาอังกฤษนี่เอาไก่แรกมานะ ก็คือจะเป็นลำโพงหลังขวาหรือซ้ายสามารถเช็คได้ด้วยด้วยถ่านนะครับ อ่า double A นะครับอ่าถ่าน double A ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กระดาษ double A นะถ่าน สอง AA นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์เช็คได้เลยอ่าเราจะเราก็จะมาเช็คกันนะ นี่นะครับก็คืออ่าเอาขั้วบวกไว้ฝั่งหนึ่งนะครับขั้วลบไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ถ้าตัวไหนดังแคกๆ อ่าตัวนี้นะครับเราจะรู้ทันทีเลยว่า ตัวฝั่งนู้นดังคึกคึกก็แสดงว่าตัวนี้คือ ลำโพงหน้าซ้ายนะครับ หรือ F นะครับ เอฟ อาร์ ก็คือ front right เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยครับ ก็คือลำโพงหน้าซ้ายก็คือ front left นะครับ ก็คือคู่นี้เองนะครับ ส่วนขั้วไหนขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็สังเกตตัวไหนสีเข้มก็คือบวกนะครับ สีไหนจางก็คือลบนะครับ โค้ดโดยทั่วไปหรือสอง ถ้า มันมีเส้นหนึ่งมีสองสีกับอีกเส้นหนึ่งมีสีเดียว เส้นไหนมีสีเดียว เส้นนั้นคือขั้วบวกนะครับอ่าอันนี้เหลืองกับฟ้านะครับ ก็จะรู้ทันทีเลยว่าอ่าเหลืองนี่คือขั้วบวกนะ แล้วเราก็ต่อได้เลย แล้วคราวนี้เราก็มาดูขั้วนะครับ ตามสายถ้าเป็นตัวนี้เขาจะมีไดอะแกรมของไฟฟ้ามาให้ดูนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ดูตามนั้นนะครับ แล้วก็คือดู F นะครับ F L นะครับ ก็คือลำโพง front left นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้อ่ามันคือตัวไหน แล้วก็ต่อต่ออ่าเข้าไว้ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะครับ เราก็จะต่อด้วยท่อหดเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตอนต่อ เดี๋ยวผมดูไดอะแกรมแป๊บหนึ่งพอดีมันอยู่ไกลกล้องแดงกับคู่ขาว แดงขาวนี้เป็นข้างไหนเอ่ย ก็จะเป็น หลังซ้ายนะครับ อ่า หลังซ้ายเราก็มาดูตัวนี้คราวหลังซ้ายก็คือจะเป็น green นะ green leaf speaker นะ ก็นี่ก็จะมีสายเขียวแล้วก็มาต่อได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึง อ่า จะมาไล่ให้ดูแล้วผมก็จะต่อเลย อันนึงก็คือมีเขียวกับเทา เขียวกับเทาก็ให้รู้เลยว่าเทานี่คือบวก เขียวคือลบเนาะ ง่ายๆ อืม นะครับ อันนี้ก็คือหน้าขวานะครับ ก็จะจบละ โอเค เราก็จะประกอบเลย นี่ก็จะต่อเลยนะ ก็หัวถ้าสีฟ้าๆนี่ก็จะบางหน่อย เหมาะกับสายพวกสายลำโพง สายที่เป็นเส้นเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกสายไฟ หรือสายกราวเนี่ยจะเป็นประเภทหนาหน่อย อ่า ก็แล้วแต่เลือกเอาตามความสะดวก ราคาก็พอๆกันนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ